1 2 3 4 5 พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ หลังจากเสร็จงาน ร่วมงานพระราชทานเพลิงศพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูมงคลวรวัฒน์นะครับ ก็เดินทางมุ่งตรงมาที่วัดเวฬุวันบ้านไผ่ใหญ่นี่นะครับ ให้ธรรมะแก่ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ทั้งครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับ ก่อนทำวัตรสวดมนต์เย็นวันนี้นะครับนี่ เด้อ นี่นะครับนี่ พระอาจารย์บุญเลิศ ฐิติญาโณนะครับ เมตตาแจ้งข่าวมานะครับ ว่าพระเดชพระคุณหลวงตาจะเดินทางมาให้ธรรมะนะครับ แต่ก็ไม่มั่นใจว่าเวลาเท่าไหร่นะครับ มาถึงแล้วนะครับ ก่อน 18 นาฬิกานะครับนี่ 17 นาฬิกา 49 นาทีนะครับ เดินทางมาถึงนะครับ ไฟไม่ค่อยสว่างนะครับ ต้องขอโทษขออภัย เด้อ ลูกศิษย์ลูกหาก็จะได้กราบคารวะพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เมตตามาให้ธรรมะนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมา ไฟมันไม่พอนะครับ เครื่องเสียงใช้งานไม่ได้นะครับ เวลาทำวัตรสวดมนต์ต่างๆ ก็เลยต้องใช้เสียงสดนะครับ เพิ่งมาเมื่อเช้านี้นะครับ ไฟมานะครับ เครื่องเสียงก็เลยทำงานได้นะครับนี่ ขออนุญาตนะครับ ถ่ายภาพให้ได้เห็นบรรยากาศของคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีนะครับ
ครูบาอาจารย์
เอา จะได้กราบคารวะพระเดชพระคุณหลวงตาเด้อ
กราบ
เอา มาตั้งซื่อนี่ซะหลวงพี่ปูมา มาตั้งซื่อนี่มานี่ จะเห็นครูบาอาจารย์นำเนี่ย นี่
พระสงฆ์ องค์เณร แม่ชี แม่พราหมณ์ ตลอดญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านทุกคนนะ
ไมค์ตัวนี้บ่ดังดีว่าซั่นครับ
วางมือลงเสีย <coughs> มื้อนี้หลวงตาไปร่วมงานพระราชทานเพลิงศพ <coughs> พระครูมงคลวรวัฒน์ ซึ่งเป็นญาติกับหลวงตา เพิ่น 78 ปี พรรษา 58 เพิ่นได้ถึงแก่มรณภาพ แล้วศิษยานุศิษย์ทุกฝ่ายก็เลย ขอไฟพระราชทาน <coughs> เพื่อเป็นเกียรติ เป็นบุญเป็นกุศลแก่ทุกฝ่าย เบิ่งแล้วญาติโยมก็สมควร เอา <laughs> เอา <laughs> นอสามเทื่ออะไรได้นี่ <coughs>